เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูว่าภาพรวมของต้นไม้ต้นนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็เรื่องสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในการที่จะทำ แนวทางการส่งเสริมพัฒนาการผ่านการเล่น แล้วก็ในเรื่องของสัมพันธภาพเนี่ยคือเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมมองก่อนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะคะ เวลาที่เรามองพฤติกรรมของเด็กเนี่ยค่ะ แล้วถ้าเรามองเห็นแต่พฤติกรรม เช่นว่าไม่นิ่ง วุ่นวาย ดูยังไม่ค่อย สนใจอะไรรอบตัวเท่าไหร่นัก เวลาเรามองเป็นพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรามองไม่เห็นตัวตนข้างในตัวเด็กค่ะ มันจะทำให้เราเห็นแต่พฤติกรรมเขา แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะ จัดการ อยากจะ จับให้เขาทำสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ได้เข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของเขานะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆหัวใจแรกเลยนะคะ ที่เรา จะมาเปลี่ยนมุมมองในการที่เราจะทำงานตรงนี้ได้นะคะ เราจะต้องกลับมามอง ตัวของเด็กก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ หมอจะใช้คำว่าเปลี่ยนแว่นตา ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังมองเหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะเห็นเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรที่เราเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะมองแบบเพื่อช่วยเหลือเด็กเนี่ย เราต้องหยิบแว่นตาอันใหม่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาใส่ แล้วเราลองดูว่าเดี๋ยวเราจะมองกันยังไงบ้างนะคะ การมองแบบใหม่เนี่ยค่ะ เป็นการมองที่ลึกลงไปอีกค่ะ ถ้าเกิดเรามองแค่ผิวเผินเท่าที่เรามองเห็นพฤติกรรมเนี่ยค่ะ มันก็จะนำไปสู่การแก้ไขแบบผิวเผินนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่การแก้ไขก็อาจจะเป็นการจับเด็กให้อยู่นิ่งๆ หากิจกรรมให้เขาทำ ซึ่งตรงนี้ค่ะมันก็ไม่เกิดความยั่งยืนนะคะ แต่การมองใหม่เนี่ยเป็นการมองที่ลึกลงไปอีกค่ะ มองหาสาเหตุที่อยู่ลึกลงไปว่า เอ๊ะ เฮ้ย ทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่นิ่งล่ะ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงดูยังไม่ได้ เขายังดูสเปะสปะ แล้วก็ดูยังไม่ได้สนใจคนอื่น เอ๊ะ มันมีสาเหตุจากอะไร มาจาก ดร.สแตนลีย์ กรีนสแปน นะคะ ท่านก็เชื่อว่าจริงๆเด็กทุกคนเนี่ยค่ะ มีความต้องการไม่ต่างกัน แต่เวลาที่เราอยู่กับเด็กเนี่ยค่ะ แล้วเราเห็นพฤติกรรมเขาวุ่นวายมากๆ เราเห็นเขาแบบอาจจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว ตีคนอื่น หรือว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่แบบดูผิดปกติแปลกๆเนี่ย จริงๆแล้ว เด็กทุกคนไม่ต่างกันนะคะ เขาต้องการความรัก เขาต้องการคนหนึ่งที่เข้าไปเล่นกับเขา แล้วเขาก็ต้องการที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ จริงๆตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะคะ หมอยกตัวอย่างอันนึงนะหมอก็เคยเจอเด็กคนนึงเนาะที่เข้ามาในห้องแล้วก็แบบ นั่งน้ำลายไหลแล้วก็แบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนั้นพอเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกแบบ แต่พอเรามองดีๆอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้เขาก็เป็นเด็กคนนึงนะที่เขาต้องการที่แบบ เขาก็คงอยากมีคน เห็นเข้าไปอยู่กับเขาเข้าไปเล่นกับเขาแล้วเขาก็ต้องการที่ไม่แตกต่างจากเด็กคนอื่นค่ะ พอเรามองเข้าไปถึง ความรู้สึกความต้องการของเขาเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเข้าหาเด็กได้ดีขึ้นเราจะรู้วิธีการเข้าหาเด็กด้วยธรรมชาติของเราเองนะคะแต่จากนั้นเนี่ยถ้าเรามีวิชาการเพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราลงรายละเอียดได้แล้วก็ทำให้เราสามารถให้คำแนะนำพ่อแม่ต่อได้ว่าจะช่วยเหลือยังไงนะคะ